อร่อยแซ่บ น้ำก่อน อื้อหือ แล้วรส คนเห็นมันแบบว่า มันบอกค่อยห่อนนะมันห่อนมันกินยาก ถ้ากินห่อนๆเนี่ยมันแซ่บ ขันเย็นบ่แซ่บ ถ้าขันห่อนหลายมันก็กินยากลวกลิ้น อืม ใบมะกรูด อยู่สวน ก็ต้องไปซื้อ อืม หลายครับ เก็บไปขายก็ได้ผมก็เก็บ น้ำมันหลายพด คือขั้น เอาอย่าง ต้นมะแข้งสูงท่วมหัวเรา อืม สูงท่วมหัวเราดิ ปลูกมาถึงปี สูงคักสูงไงอืม อืม กินนั่น สตอ ขึ้นเตะหูดัง เหม็นถึงถึงอืมแซ่บ ตั้งแต่เลิกงานมา มาหอมแม่อ้ายแม่เหม็น ก็หอมไม่เก่าหรอก แม่เนาะมา อืม แต่ใช่ อืม หอม แซ่บอืม อืม ยินเสียงคอป่ะว้า คือตื่นขึ้นเป็นตัวใหญ่เนาะ เจ้าแม่ขี่กระตือก็หู ห้องแห้งขังแห้งเนี่ยเป็นจะอายผมออกตัวหลังนี่ บ้าสิ ด้านน้ำนึงค่ะกระตือ เปื่อยสัตว์สิกินอะไรบ้าง อืม เปื่อย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน กินหอปะ ซื้อเหล็ก ลอตเตอรี่มันเงินมาทอง ทองจะเสียงงามมาเด้อ รู้สึกมาทอง นี่จะเสียงงาม ผู้ใดซื้อเบอร์ทองถือทองแล้ว บ่อยากได้ทองเอาทองไปขายเลย ทองขึ้นราคา ทองไปขายเดี๋ยวเงินหลายคน ทองขึ้นราคาหน่อย อืม อืม ยำกระดูกมัน อืมไปหน่อย อ่า เผ็ดเผ็ด อืม เอาทองไปขายเด้อผู้ใดถูกเบอร์ทองอ่ะถ้าบ่อยากได้ทองนะ อืมแลกได้หลายเด้เอาเงินหน่อยมาแลกเงินหมื่นนะพี่น้อง อืม ทองแพง อืม ตรงนั้นแซ่บแฮะ อืม ไก่มันเสร็จจริงใจเอ้ย เแซ่บ อืม ไม่รู้วันอังคาร นี่อะไร นึกบอก ที่หก บอกอังคารที่หกอืม การเวลามันเร็วเนาะอืม การมันเร็ว อืม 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 สูบสองเสียงมัดถ้วย เจียงลิงอืม อะไรจะมันจัง เอาพริกกินได้เลย เผ็ดก็อดเอา พริก มันแซ่บ กินอีน่ะเป็นนางไห่หลังไม่เผ็ด เออกระชายกระชายกระชาย เลิศ อืม อืมอืม อืม อืมแซ่บ อืม เราต้องจะต้อง รีดผ้า โอ้ย อืม ตอนนั้นงอกไว้ความกลาง ใช่ ถึงหกโมงเช้ารีดผ้า เดี๋ยวก่อนนี่หรอกอ่ะ ซื้อเบอร์ซองเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกินข้าวกัน อืมครับ กินผักหลายๆแข็งแรงอืม กระชายขมิ้นขิงสิ